สวัสดีครับ ผมยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ หลายที่หลายแห่งในกรุงเทพและปริมณฑล จะมีอยู่หนึ่งอาชีพที่อยู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน และยังสามารถพบเจอหรือเห็นได้ทั่วไปในปัจจุบัน แต่จำนวนคนก็เริ่มน้อยลงและผันตัวไปเป็นไรเดอร์กันเยอะขึ้น ตุ้ย วินมอเตอร์ไซค์ที่เด็กที่สุดในวินตรงนั้น โดยเขานั้นมีอายุเพียง สิบแปด ปี และส่วนคนอื่นๆก็มีอายุแตกต่างกันออกไป บางคนก็เป็นผู้หญิง บางคนก็มาขับเป็นกะ โดยมีงานหลักเป็นอย่างอื่น ตุ้ยจะออกขับตั้งแต่ตีห้าจนถึงเที่ยง และเขาจะเข้าไปนอนที่บ้าน จากนั้นประมาณสี่โมงเย็น เขาจะออกไปขับอีกหนึ่งครั้งจนถึงเวลาสองทุ่ม เขาใช้ชีวิตและการทำงานแบบนี้วนไปวนมาหลายเดือน แรกๆก็ยังปรับตัวไม่ได้ ทั้งการตื่นนอน และการต้องทนแดดทนฝน หลายครั้งก็บ่นเรื่องความไม่คุ้มค่ากับการทำงานแบบนี้ แต่เพราะเป็นคนที่ติดสบายอย่างมาก อยากเป็นนายตัวเอง เลยทำอะไรไม่ได้ มีอยู่วันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันปกติไม่มีฝนตกหรือแดดแรงอะไร เรียกได้ว่าดีเลยสำหรับเขา คนที่ทำงานแบบท้องถนนแบบนี้ แน่นอนว่าตุ้ยออกมาตั้งแต่ตีห้า และช่วงเช้าก่อนที่เขาจะเข้าไปนอนตอนเที่ยงนั้น เขาเองก็ได้เงินเกือบๆแล้วสามร้อย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆสำหรับสมัยก่อน เวลานั้นที่ใกล้จะเที่ยงแล้ว เขาจึงตัดสินใจขี่กลับบ้านเพื่อไปนอน แต่วินาทีที่ขับอยู่นั้น เหมือนกับว่ารถของเขาสะดุดกับอะไรบางอย่างที่พื้นถนน ทำให้เขาต้องตกใจ แต่เมื่อขับไปเรื่อยๆ เขาเริ่มสังเกตเห็นว่ารถของเขานั้นยางแบน ตุ้ยจึงต้องจอดมอเตอร์ไซค์และเข็นไปที่อู่รถแถวบ้าน และด้วยความหงุดหงิดเลยอุทานออกมาว่า วันซวยอะไรของกูวะเนี่ย จากนั้นเขาก็จ่ายค่าซ่อมยางไป กลางวันวันนั้นเขาก็กลับไปหลับปกติ เช่นเดียวกันกับช่วงเย็นวันนั้น ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ผิดปกติ แต่พอใกล้ตกดึก ซึ่งวันนั้นเองก็เป็นวันศุกร์ เวลาประมาณสองทุ่ม ตุ้ยคุยกับพี่ที่ขับอยู่ด้วยกัน ว่าคืนนี้ เขานั้นอาจขออยู่ต่อจนดึก ซึ่งพอถึงเวลาช่วงนั้นก็น้อยนักที่จะมีลูกค้าแล้ว เมื่อถึงช่วงเวลาสามทุ่ม พี่ที่อยู่กับตุ้ยก็ได้บอกเขาว่า เขาอาจจะต้องขอตัวเข้าบ้านก่อน เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามันเงียบมาก และบวกกับฟ้าฝนที่ตั้งเค้ามาแล้ว แต่ตุ้ยเองยังอยากที่จะยื้อขออยู่ต่ออีกสักพัก เผื่อฟลุกลูกค้ามาอีกสักคนสองคน จังหวะที่พี่อยู่ด้วยกันนั้นขับออกไปแล้ว ตุ้ยที่เห็นว่ามีลูกค้าอยู่หนึ่งคนอยู่ไกลๆประมาณหนึ่งร้อยเมตรยืนโบกมือเรียกอยู่ ตุ้ยเองก็รีบใส่หมวกกันน็อกด้วยความดีใจและคิดว่านี่แหละ ลูกค้าคนสุดท้ายของคืนนี้ และเขาจะกลับบ้านทันที เมื่อขับไปถึงตรงที่ลูกค้าคนนั้นยืนอยู่ ตุ้ยกลับรถเพื่อให้ลูกค้าขึ้นได้สะดวก ต้องบอกก่อนว่า จุดที่ตุ้ยไปรับนั้นมันมืดมากๆแทบจะไม่มีดวงไฟจากตรงนั้นเลย จะมีก็แต่แสงไฟหน้ารถของเขาเท่านั้น แน่นอนว่าตุ้ยไม่เห็นใบหน้าของลูกค้า ไปตรงเส้นรัตนาธิเบศรนะคะ ตุ้ยได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันทีว่าเสียงนี้เป็นเสียงของผู้หญิง และฟังจากน้ำเสียงนั้นก็ต้องเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆอย่างแน่นอน เมื่อผู้หญิงคนนั้นขึ้นรถ และเธอก็ได้เอามือมาโอบที่เอวของตุ้ย ตอนนั้นตุ้ยรู้สึกได้ทันทีเลยว่า มือของเธอคนนี้ทั้งนิ่มและก็ขาวมากๆทั้งๆที่ตอนนั้นมันมืดมาก เขารู้สึกดีมากๆและคิดว่า จะเอาเรื่องนี้ไปอวดรุ่นพี่แน่ๆในวันพรุ่งนี้ ถึงแม้ว่าจุดที่เขาจะขับไปนั้นมันไกลมากๆก็ตาม เมื่อขับไปเรื่อยๆ เส้นทางที่เขาขับไปจะเป็นทางลัด และต้องผ่านบ้านของเขา จู่ๆรถของเขา ก็ได้ไปสะดุดกับอะไรบางอย่างอีกหนึ่งครั้ง จนทำให้เขานั้นจะเซตกข้างทาง เขารู้สึกเหมือนกับเหยียบอะไรไม่รู้ จนลูกค้าที่นั่งซ้อนมาได้ร้องอุทานออกมา ตุ้ยก็บอกว่าเป็นอะไรหรือเปล่าครับโทษทีครับ แต่เธอคนนั้นก็ไม่พูดอะไรออกมา ก้มหน้าก้มตาเอามือโอบเอวตุ้ยต่อไป ตุ้ยพยายามมองกระจกหลังเพื่อจะมองหน้าของเธอ แต่ไม่ว่ายังไงเขาเองก็ไม่เห็นใบหน้าของเธอแม้แต่น้อย เขามองกระจกฝั่งซ้ายเธอคนนั้นก็เอาหน้าเอียงไปทางขวา เมื่อเขามองไปทางขวาเธอคนนั้นก็เอียงไปทางซ้าย จะทำอย่างไงก็ไม่เห็นใบหน้าของเธอ เมื่อได้จังหวะ ตุ้ยได้พูดขึ้นว่า จะให้ผมไปส่งถึงตรงไหนแล้วครับ แต่ทว่าเธอคนนั้นก็ยังเงียบอยู่ และตุ้ยก็คิดว่าอาจจะยังไม่ถึงจุดหมาย เลยขอขับต่อไปเรื่อยๆเมื่อเขานั้นขับรถเร็วขึ้นไปเรื่อยๆ ตรงขาของตุ้ยนั้นมันเหมือนกับโดนอะไรบางอย่างสะบัดโดนขาของเขาอยู่ตลอดเวลา จนเขาเกิดความรำคาญ เมื่อตุ้ยมองดูดีๆก็เห็นว่า นั่นคือปลายสบายสีเขียว ตุ้ยเริ่มวิตกแล้วว่า ใครกันจะมาใส่สบายเวลาแบบนี้ เมื่อเขารวบรวมความกล้า และหันไปมองกระจกอีกหนึ่งครั้ง ก็ปรากฏว่า หญิงสาวคนที่ซ้อนเขานั้น ได้เอาคางมาเกยที่ไหล่ของเขา และใบหน้าที่เขาเห็นก็เป็นใบหน้าของหญิงสาวที่ซีดมากๆใบหน้านั้นมันขาวราวกับทาแป้งที่นางรำทา และเมื่อมองดูดีๆ ที่หัวของเธอมีชฎาใส่อยู่ จังหวะนั้นตุ้ยร้องตะโกนโหวกเวกเสียงดังอย่างมากรีบเบรกรถทันที และเมื่อหันไปดู ก็ไม่พบเจออะไรแล้ว เขารีบถอดพระออกมาและสวดมนต์ ตอนนั้นที่คิดอะไรไม่ออก ตุ้ยได้แต่ขี่รถตัวเองกลับบ้านทันที วันต่อมาเขาตื่นสายและได้ออกมาขับรถตอนแปดโมงเช้า จังหวะที่ตุ้ยนั่งเหม่ออยู่ที่วินตัวเอง รุ่นพี่ก็ได้เดินมาหาและบอกว่า ไอ้ตุ้ย มึงดูตุ๊กตานางรำนี่ดิ ขาเขอหักหมดแล้วเนี่ย ใครนะมาเหยียบและทิ้งไว้กลางถนน ถ้ามึงขับกลับไปแถวบ้านมึงอะกูรบกวนมึงเอาไปไว้ศาลตรงแถวบ้านมึงหน่อยดิ ตุ้ยได้ยินแบบนั้นก็รีบหันมามองที่ตุ๊กตานางรำตัวนั้น และเห็นว่าชุดและสีเหมือนกับที่เขาเห็นในเมื่อคืน เขารีบคว้ากุญแจรถและขับเข้าบ้านตัวเองทันที ด้วยความกลัวเขารีบเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟัง และได้ไปทำบุญขอขมาต่อนางรำตัวนี้ ทั้งๆที่เขาเองก็ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อเธอ
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ